สวัสดีครับ วันนี้ เราได้ซื้อ Magic Mouse มา จากร้านสตูดิโอ เซ็นที่ไออาร์เซนทรัลหาดใหญ่ วันนี้เรามาดูกัน เราจะมาแกะกล่องเมาส์ Magic Mouse ของ Apple ดูครับว่า มีอะไรบ้างด้านใน เรามาแกะกล่องดูครับ ไปจากด้านหลัง เราไม่ต้องแกะพลาสติกออกนะ เพราะเดี๋ยวถ้าแกะออกขายต่อไม่ได้กล่องมันเหลือง <laughs> ถอดไม่ออก ชวบ อันนี้ ฟิง ด้านในจะมีเมาส์หนึ่งตัว ก็จะมีอะไรบ้างมาดูกัน จะมีสายชาร์จ แค่นี้สายชาร์จ เรามาดูที่ตัวเมาส์ มันมีสวิตช์เปิดอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ ปึ๊บอันนี้เปิดแล้วนะครับ นี่มันมีสายชาร์จให้เสียบชาร์จตรงนี้ เย่เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อดูแล้วกัน อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่าระบบนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าครั้งแรกของผมเหมือนกัน อาจจะมั่วๆหน่อย รอสักครู่นะครับ หลังจาก ค้นหาสักพักหนึ่งก็เจอ ตัวเมาส์เราแล้วนะครับ กดดำเนินงานต่อ เชื่อมต่อเมาส์แล้ว ตอนนี้ เราก็สามารถใช้เมาส์ได้นะครับ เรามาตั้งค่าเมาส์ กัน ตอนนี้ แบตเตอรี่ของเมาส์มีอยู่ 90% นะครับ มันชาร์จมาให้จากโรงงานเลยครับดีมากครับ อันนี้เรามาปรับความเร็ว ในการความเร็วของเมาส์กันครับ ให้ทันใจเรายิ่งขึ้น อันนี้จะเป็น ตัวคลิกต่างๆ อันนี้คลิก อันนี้ตัวซูมอัจฉริยะนะครับแค่แตะเข้าไป มันก็จะซูม เช่น เดี๋ยวไปดูคำสั่งนิ้วเพิ่มครับ ปัดหน้าปัดไปซ้ายไปขวาได้ครับ ใช้2นิ้วในการเลื่อนหน้าครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นการแตะเพื่อดูโปรแกรมทั้งหมด โอเค เป็นการเสร็จสิ้น การ ตั้งค่าเมาส์นะครับ เดี๋ยวใช้ดีไม่ดีไง เดี๋ยวจะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ